พระสมเด็จฐานสิงห์ปีสองห้าหนึ่งห้าของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับวันนี้ได้มาแบบเลี่ยมเดิมๆนะครับนี่วิธีดูนะครับลักษณะพระที่อยู่ในเลี่ยมครับจะมีจุดครับนี่อยู่ตรงบริเวณเข่าด้านซ้ายครับนี่ตรงนี้ครับแล้วก็ขาโต๊ะครับทางด้านขวาตรงนี้ครับแล้วก็จุดตรงนี้ครับนี่ขาโต๊ะทางด้านซ้ายครับนี่ เส้นซุ้มนะครับนี่จะวิ่งคมติดชัดแบบนี้เลยนะครับนี่ทั้งสองข้างนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับสังเกตใบหน้าหลวงพ่อครับสูงลอยนูนมีมิติครับและก็ร่องหูครับจะมีเส้นขีดใหญ่ๆติดอยู่ในร่องหูนะครับ มาดูลักษณะพระด้านในครับนี่มีชิ้นทองครับและก็เกศาครับติดอยู่ทั่วองค์พระนะครับนี่ดูสิครับนี่ติดคมชัดดีจริงๆครับนี่จุดที่หนึ่งครับที่ผมบอกครับนี่ใต้เข่าซ้ายครับนี่ กลางจอครับเป็นเม็ดใหญ่ๆครับนี่จุดที่สองครับ เป็นจุดนี่ครับนี่ เห็นครับนี่ติดชัดดีจริงๆครับขาโต๊ะทางด้านขวาและก็ทางด้านซ้ายครับนี่จุดคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่เส้นซุ้มครับทั้งสองด้านครับจะต้องมีครับนี่ทั้งสองด้านแบบนี้ครับติดคมชัดเลยนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อครับนี่มีมิติครับแล้วก็ ดูในร่องหูครับนี่จะมีเส้นคมๆครับนี่ลึกแบบนี้เลยครับโอ้โห ติดคมดีจริงๆครับ เนื้อพระนะครับต้องตึงและ เนียนแบบนี้เลยนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ